บ่ายสองบ่ายสามเลยยังบ่ฮอด ก็บ่ายกว่าหิวเลย หิวแล้ว ใส่หม้อเนาะผักกระดา เจ๊เด็ดแจ้ง หิวเลยทุกคนเลย หากินอาหารว่างก่อน ต้มมาม่า แดด แดดช่วงบ่ายทุกคนเอ้ยบ่ายโมงสิครึ่งเลย ต้มมาม่ากินก่อนนะ กับข้าวกับน้ำก็จักสิกินหยัง โอ้ยหาหมอก่อน ติดทั่วแดน โอ้โถหมักมี่ใหญ่ ยังบ่ทันละผ่าเลย จอเบิ่งอยู่ได้นี่ อืม ถามแม่บ้านผ่าคือสิบ่ผ่าจักเทื่อดอก จัดการเองพอดีเลยแหละ นี่สิผ่าหมักมี่ก่อนทุกคนเด้ ผ่าหมักมี่ก่อน อืมยางมัน ยางเขาเหนียวเหนียว เดี๋ยว เราจะสิผ่าดอกหามีดก่อน หมากง่ายขนาด หาต้มน้ำร้อนกินมาม่าก่อนดีกว่าอ้าไฟก็บ่ได้ ปิดไว้แต่เว้นพุ่นเนาะนี่แต่เช้า ไฟก็บ่ปิด ไฟก็บ่ปิดเลย โอเค อึ๊บ ต้มน้ำร้อนสักก่อน ข้างหม้อก่อน ต้มมาม่าร้อนๆกิน อยากกินหยังกับข้าวก็ได้ทุกคนเลย มาม่านี่แหละพอได้ เปลี่ยนอาหารแน่ กินปูกินหมูหลายกัด เบื่อ ข้างมันร้อนทุกคนเลย ข้างหม้อน้ำร้อนก่อน เสียบไฟ เนี่ยอ่ะเสียบบ่ โอเค เสียบหม้อน้ำร้อนแล้ว ประมาณห้านาทีสิบนาทีพอแล้วเพื่อที่เดือด เด เนี่ยหม้ออเนกประสงค์เขาเนี่ย จะน้อยประมาณสิบนาที เดี๋ยวก็เดือด รสได้ดีวะ รสต้มยำกุ้ง นี่มียังไงเนี่ยรสหมูสับ ต้มยำกุ้งดีกว่าเว้ย ขนมปัง ขนมปังกาแฟ รสนี้เหรอวะ ต้มยำกุ้งเข้มข้น โอเคเดี๋ยวมา บรรยากาศข้างนอกก่อนทุกคนรอหม้อเดือดก่อน มีปสิพากับพาดอก เดี๋ยวว่างๆจะสิพา ว่างจะสิพามักมีก็ได้ บรรยากาศหลังครัว ว่านี่เดี๋ยวคนเลยร่มรื่น ลมพัดอีบีในทางหลัง โอ้ยอดมะกอกนี่ยอดมะกอกคนมาทำกันยอดมะกอก เนี่ย โอ้เนาะยอดมะกอกเนาะ กินกับก้อยปลาเพียบ้านเฮาเด้ ยอดมะกอกถ้ามันงามแท้ฮะนะ อืม งามคักยอดมะกอกก็ได้ เสียแต่บ่มีปลาก้อย สิฮอดปลาเพียบ้านเฮาเด้ทุกคนเลย เบิ่งทางบ้านเขาเจ้าได้ปลาเพียหลายแท้ช่วงนี้ จากโลละสองร้อยเหลือโลร้อยกว่าบาทพอซื้อกินเด้อปลาเพีย หลังๆบ้านพี่น้องมันเย็น ผมซ่านรอถาหมอให้หมอเดือด ต้มกินมาม่าก่อน พูดมากล้วยคนมากล้วย เครือกล้วยสูงก็สูงแต่แท้ สูงขึ้นน้ำกกมะพร้าวหรือจังไดแล้วก็กล้วยก็พิลึก โอ้ สูงคักสูงแน่ เนาะเกือบใส่อยู่ใส่ปะ เกือบใส่ปะ โอ้ ใส่เลยเบิ่งบักหอยก่อน บักหอยเซอรี่หน่อยทุกคน โอ้ โอ้ จับก้าน กินก้านไอ้ ใบมะฮุ่งมะละกอ โอ้อาหารเขาก็บ่ได้ยากเลยทุกคนเลยยำแน่ พุ่นนะพุ่นนะโอ้ยหักซ้ำ อืม เด้ หอยเซอรี่น้อยหอยเซอรี่น้อย กิน ใบมะฮุ่ง บักหอยเซอรี่น้อย หอยเซอรี่น้อยหอยเซอรี่หน้าบ้านเฮาก็ เลี้ยงได้คือกันทุกคนเอ้ยนะเลี้ยงใส่บ่อผ้าใบเนี่ย ขอแต่มันเปลี่ยนน้ำให้เขาเนาะอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้ง เติมน้ำให้เขาอยู่น้ำจากสีอัน อันนั้นแดงๆแหละ เดี๋ยวเติมน้ำเปลี่ยนน้ำ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อนทุกคนเลย คือสิเดือดแล้วแหละ โอเคก่อนเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเลยครับผมมีหยังหลาย อัปเดต ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เห็นได้หูนำกันวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยคนไกลบ้าน วิถีชีวิตคนไกลบ้านประมาณนี้ทุกคนนะโอเคโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว ไปส่งมาม่าก่อนบาทโอเคบ๊ายบาย บ่ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่เข้ามารับชม